ดวง 12 ราศีประจำเดือนเมษายน 2566 ลัคนาราศีเมษดีดี <laughs> งานมาแรงทั้งงานหนักงานรองงานจับจ็อบได้เลยโดยเฉพาะเรื่องของของสวยของงามพวกนี้ใช้ได้การเงินโดดเด่นแต่ว่ารายจ่ายระดับแบบโอ้โหจ่ายกันระเนระนาดนะรอเรือหลายตัวนะครับผมเรื่องของงานออนไลน์ทำได้แต่ท่านต้องระมัดระวังเรื่องของการขับผลประโยชน์เข้มๆเลยพฤษภนะครับครึ่งเดือนแรกซื้อหวยจัดเลยนะครับให้ซื้อกับเด็กแต่โอ้ลาภปากมีโอกาสได้แดกของดีบริวารให้คุณลงทุนได้เสน่หา ระวังหำหวานนะครับระวังเด็กมันแหมเด็กมันยั่วหลบตัวบานเบิกกระจุยกระจายกรกฎนะลัคนาราศีกรกฎเนี่ยบอกเลยว่ามึงเอาพวกเล่นบ้างเล่นรถไปซื้อหวยด้วยเบอร์ถูกนะเนี่ยงานดีมากจังหวะเริ่มมาแต่ว่าช่วงต้นเดือนอาจจะก็แก๊กๆนิดหนึ่งนะผู้ใหญ่ให้โอกาสนะครับผมหลังสงกรานต์นี่เรียกว่า ประเคนถึงหน้าตักเลยแต่ก็ต้องอดทนรอบคอบอย่าใจง่ายเรื่องการเงินนะครับมิถุนและก็นามิถุนงานออนไลน์ดีนะครับผมเพื่อนฝูงสังคมดีมากๆผู้ใหญ่ระมัดระวังเรื่องผู้ใหญ่มันรักษาคำพูดนิดหน่อยนะข่าวสารเชื่อใจไม่ค่อยได้มีอาการเสาะท้องปวดท้องระมัดระวังนะซื้อหวยก็จัดได้เลยนะครับผมแนะนำเทคนิคการซื้อหวยนะให้ซื้อกับฝากเพื่อนซื้อไกลๆโอเคลัคนาราศีสิงห์นี่โอ้โหที่ผ่านมาเนี่ยซึมเศร้าแล้ว19 เมษายนหายซึมเศร้ามีกำลังวังชาจิตใจดีไอเดียระห่ำนิดลิเริ่มเลยใหม่ๆทำได้ท่านต้องระวังความใจร้อนมาขัดรับตัวท่านเองผู้หลักผู้ใหญ่ถือว่าดีมากดีเรื่องประเสริฐศรีเพื่อนให้คุณประโยชน์นะครับลัคนาราศีกันการเงินดีขึ้นอย่างมากนะระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะทั้งตัวเราเองทั้งผู้หลักผู้ใหญ่มีอาการป่วยไข้ได้ง่ายนะครับใครอยากขายบ้านใครอยากขายรถใครอยากขายที่ดินเดือนนี้จัดได้เลยพี่น้องราศีกันจัดได้ห้ามตัดสินใจเรื่องที่มีความสำคัญนะดาวพุธเดินพักนะฉะนั้นปั๊บมันจะงงๆอื่นๆต้องท่านต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับลัคนาราศีว่าพี่น้องลัคนาราศีตุลนะครับงานพวกเกี่ยว MLM งานคุณหมองานประกันงานพวกขายเครื่องมือแพทย์หรืองานที่มีความเสียหายกู้พงกู้ภัยดีมากซื้อหวยซื้อพอได้ซื้อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแฟนเกื้อหนุนดีถ้าเกิดท่านเสือโสดขึ้นมาใช้ได้หุ้นลงทุนลงได้นะครับแต่ว่าท่านก็ต้องรอบคอบด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรื่องการเงินดีนะครับและคณะสำคัญเลยคือลัคนาพี่น้องราศีพิจิกซึ่งในหาดีมากคมกริบคมกริบหรืออยู่เลงคมกริบนะใครมาจีบเนี่ยโอ้โหดูดังๆหน่อยแล้วกันเพราะเสน่ห์มันดีนะช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์เดินทางค่อนข้างบ่อยเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะตลอดทั้งเมษาเลยจะเป็นสักครั้งสองครั้งระวังปากไม่ค่อยดีช่วงนี้หิวตีนอยากกินตีนไก่กินเรื่อยนะฮะโดยเฉพาะเกี่ยวกับญาติพี่น้องระมัดระวังอุบัติเหตุมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็เรื่องส่วนใหญ่จะหลักคือการขับรถหรือการเดินเหินนะครับธนูงานยากงานเหนื่อยฝ่าฟันต้องสู้เหนื่อยโว้ยเหนื่อยแต่ถ้าผ่านไปได้โอเคหลังสงกรานต์จำนะลงทุนได้คุ้มนะระมัดระวังมีปัญหาเกี่ยวกับบริวารเกี่ยวกับน้องเกี่ยวกับนุ่งคนที่ศักดิ์ศรีต่ำกว่าคุยกันไม่ค่อยได้นะมีคนนินทาอย่าสนใจผ่านไปเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองนะเครียดนะฮะช่วงนี้ประสาทจะกินนะระวัง heat stroke ด้วยช่วงนี้ร้อนนะครับผมอาจจะเจอคนไม่ค่อยรักษาคำพูดเยอะนิดนึงมีอาการสอดท้องปวดท้องเป็นเรื่องปกติมังกรค้าขายดี นะการเงินดีโหดีคุณโคโชคลงโชคลาภน่าลุ้นน่าเสี่ยงโชคนะไอเดียดีนะดีจนเลอะเทอะบิดเบี้ยวกูฟุ้งซ่านไปเลยทีเดียวนะครับความรักดีขึ้นนิดนึงระวังใจร้อนนะช่วงนี้อสังหาถือว่าใช้ได้สีกุมแล้วสีกุมก็ได้ชิดกับญาติพี่น้องนะสงกรานต์ก็อย่างเงี้ยแหละธรรมดานะผู้ใหญ่ให้คุณนะครับผมครึ่งเดือนแรกเนี่ยลงทุนได้แต่ระวังผิดใจกับเพื่อนการเงินดีไหลๆสบายๆการงานก็ดีไหลๆสบายๆแฟนก็ดีไหลๆไหลไปเลยการนี้สบายไปเลยนะและคณะสุดท้ายคือพี่น้องลัคนาราศีเมษนะเพื่อนสังคมดีเลิศลาภปากได้แต่คนนี้แล้วนะครับผมนะกู้เงินผ่านง่ายๆกันเป็นหนี้สุดๆเลยระวังเรื่องของการบริหารหนี้การใช้เงินท่านต้องระมัดระวังเรื่องของการขัดผลประโยชน์หรือว่าการถูกหลอกให้ใช้เงินไปตามอารมณ์ท่านต้องระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ด้วย